นอกเหนือจากการสร้างความยั่งยืนพึ่งพาตนเองนะฮะในด้านสุขภาพ เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องหนึ่งแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของยาจากวิกฤตการระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าบทเรียนจากเรื่องยาฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษาวิเคราะห์และนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องของฟ้าทลายโจรนี่เองนะครับผมคิดว่าประเด็นแรกที่เราเรียนรู้ก็คือ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการวิจัยทางคลินิก ของยาในประเทศไทยเนี่ยยังมีจุดอ่อนอยู่อย่างมากเลยนะครับ ส่วนที่เรียนรู้เรื่องที่2ก็คือเรื่องของความเชื่อมั่น โดยเฉพาะต่อเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยผมคิดว่า ในพื้นฐานเนี่ยความเชื่อมั่นในเรื่องนี้เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่พอสมควรนะครับ แต่อย่างที่เรียนไปนะครับวิกฤตการเกิดการระบาดของโรคนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะสร้างจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการผลิตยาของประเทศไทยเราเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการรับรู้ของประชาชนนะฮะจากสวนดุสิตโพลที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนคนไทยนะครับเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 เนี่ยเจาะลึกไปเรื่องของสมุนไพรเนี่ยโพลนี้นะฮะให้ข้อมูลนะครับว่า มากกว่า 80% ของประชาชนที่ตอบแบบสอบถามเลยนะครับว่ามีความเชื่อว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยใช้รักษาโควิด -19 ได้ โดยอาจจะมีตัวเลขคือ 43% ที่เชื่อถือและก็ประมาณ 45% ที่พอจะเชื่อบ้างโดยมีผู้ที่ไม่เชื่ออยู่แค่ประมาณ 11% นะครับนอกจากนี้นะผลสำรวจยังพบว่าประมาณ 80% ของประชาชนเลยนะครับที่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสมุนไพรให้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็มีอีก 75% นะครับที่คิดว่าจะต้องมีการทดลองมีผลการวิจัยรองรับสำหรับเรื่องสมุนไพรดังกล่าวนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะฮะผมคิดว่า เขาเรียกว่าความรับรู้ความเข้าใจของคนไทยนะครับต่อเรื่องสมุนไพรไทยเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะสำหรับบทเรียนนี้ นะฮะที่ควรจะต้องพัฒนาต่อไปผมก็เสนอเป็น2ประเด็นนะครับเรื่องแรกเนี่ยเราควรจะส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนในศาสตร์นี้ให้มากขึ้นนะครับโดยเราอาจจะเน้นนะครับการเรียนการสอนด้านสมุนไพรตั้งแต่วัยยังเด็กอยู่เช่นอาจจะเริ่มตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาเป็นต้นมาก็ได้นะครับ ส่วนการศึกษาในชั้นอุดมศึกษานะครับก็คิดว่าควรจะมีการเน้นให้มีการศึกษาเรื่องนี้เรื่องสมุนไพรเรื่องยาให้มากขึ้นโดยอาจจะใช้เป็นวิชาพื้นฐานในการเรียนการสอนของหลักสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นแพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์เภสัชศาสตร์เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะรัฐบาลได้ควรส่งเสริมนะครับให้มหาลัยที่มีการเรียนการสอนเรื่องแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์นะฮะให้มีการจัดการเรียนการสอนให้เข้มแข็งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับเรื่องนี้ต่อไปนะครับนอกจากนี้นะครับ เรื่องการศึกษาเป็นหลักแล้วเนี่ยเรื่องการวิจัยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่รัฐควรจะส่งเสริม ให้มีการพัฒนาให้เข้มแข็งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวิจัยพัฒนายานะครับ ซึ่งเราไม่จำกัดเฉพาะสมุนไพรนะครับอาจจะต้องรวมไปถึงยาแผนปัจจุบันด้วยโดยอาจจะใช้โมเดลของฟ้าทลายโจรนะครับโดยเราเจอจุดอ่อนหลายอย่างที่อาจจะต้องเสนอรัฐให้ส่งเสริมนะครับเช่นด้านแรกคือด้านทุนวิจัย นะครับอันนี้เป็นจุดอ่อนเป็นอย่างมากถ้าเป็นเรื่องนี้นะฮะแล้วก็จะเกิด Impact ที่สำคัญจำเป็นเนี่ยผมคิดว่ารัฐต้องส่งเสริมให้เกิดเป็น national project เลยนะฮะทำให้เป็นโปรเจกต์ระดับชาตินะครับนอกจากทุนวิจัยแล้วทีมวิจัยก็เป็นจุดอ่อนนะครับความร่วมมือบูรณาการในภาคส่วนต่างๆเนี่ยจะต้องทำอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นทีมของกระทรวงสาธารณสุขหรือทีมของกระทรวงอุดมศึกษาเป็นต้นนะครับ ในเรื่องทุนเรื่องทีมสนับสนุนได้ดีแล้วนะฮะ แหล่งวัตถุดิบนะครับก็ต้องถูกไม่ถูกมองข้ามด้วยนะครับควรได้รับการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งผลิตระดับครัวเรือนหรือระดับอุตสาหกรรมก็ตามนะครับ เมื่อ กระบวนการต่างๆของการผลิตยาถูกส่งเสริมแล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งเสริมให้นำผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเอามาใช้ได้อย่าง เขาเรียกว่าอย่างเป็นรูปธรรมนะครับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องในการรับรองในการดูแลกระบวนการนี้ก็ต้องมีการปรับตัวให้เกิดความสะดวกคล่องตัวมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์การอาหารและยาองค์การเภสัชกรรมกระทรวงสาธารณสุขเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนนะฮะในการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานะครับเราควรจะส่งเสริมให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการวิจัยพัฒนายาอย่างเป็นรูปธรรม อาจจะมีการส่งเสริมให้ทำงานร่วมกันแบบ PPP นะครับ ควรสนับสนุนเรื่องเงินลงทุน นะฮะส่งเสริมบริษัทยาของประเทศไทยเราเองให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้อุตสาหกรรมด้านการพัฒนาผลิตยาเป็นไปอย่างครบวงจรนะครับ โดยสรุปนะครับในส่วนที่เรากล่าวในตอนต้นทั้งหมดนี้นะครับก็คือคิดว่าวิกฤต โควิด -19 เนี่ยทำให้เกิดบทเรียนจากยาฟ้าทลายโจร ซึ่งเรามีข้อเสนอแนะที่น่าจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมยาในประเทศได้อย่างยั่งยืนนะครับครบถ้วนทั้งด้านวิจัยการเรียนการสอนการผลิตการจำหน่ายหรือแม้แต่จะส่งเสริมให้เป็นอุตสาหกรรม หรือการค้าระหว่างประเทศนะซึ่งอาจจะทำให้เกิด รายได้เข้ากับประเทศมากขึ้นด้วยนอกเหนือไปจากการสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับพวกเรานะครับ สุดท้ายนะครับก็เราได้ฟังมาทางข้อเสนอทางด้านสาธารณสุขทั้งหมดแล้วนะครับตั้งแต่ต้นมาก็จะเห็นว่าข้อเสนอแนะของพวกเราชาวปธพ.9เนี่ยก็จะเน้นการสร้างความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทย โดยมี2ประเด็นหลักๆนะครับก็คือการปรับโครงสร้างทางด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณสุขพื้นฐานหรือระบบสาธารณสุขระหว่างประเทศ และก็อีกประการหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกับกันก็คือการสร้างความยั่งยืนพึ่งพาตนเองให้ได้ทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาการผลิต การสร้างนะฮะเรื่องของวัคซีนเรื่องยา ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ควรจะช่วยกันผลักดันและขับเคลื่อนให้เห็นเป็นรูปธรรมต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังข้อเสนอแนะของพวกเราจนจบในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ